ตลาดตลาดซีวิไลท์นะซีวิไลท์มาร์เก็ตกิโลจ่ายไปกี่มาทขาวดใหญ่เหมืนมากอะไรแบ่นี้หน่อยซีมหาซื้อซื้อหอยออมหอย <c ười> อยากกินออมหอยมาเป็นเดือนอยังี่ยมันเลยินไปขับไปรอต้องการหนนะังที่รออันนี้ถนนคนต่อจะกลับไปอันน้ำดมดมาดีครับกลัไปนิด กระจุ้งไสลงไปดักหมูกระตุ้ไส่เมืองน,อน,นี่เน้ไก่เมี่องไก็ใหญ่เยปิ้ไก่ปิ้งไก่ปิ้ไก่หม,มูออมอยวอนยนี่นี่ยู่บอมหอยที่สิบโมีนะน้องจะหลานโปเ,นเนีย ขายยังไงปะมมีออมหอยบอ่<ร>มีอยู่บอออมหอยอยู่เี่ฮะว่าเนี่ยนคืออย,อยากกินอมหอยจุกนะกกนว่า,อยอยาว่ารอบางนเลิกปรบใจ อันนี้หอยจู้ออมวะโอ้เด็กกินอะไรเด้สนะองกินออมหอยมาหลายทิดเลยเอาไปเนี่ย่ะาวมีมือเนียวมากเเชือขวงโอ้มาจะเชือขวางคนโอ้โชคดีแล้วสนเท่ากันเอาอี โอเคโอเคโอ้จะกินอไรได้บ <laughs> oh, ้าคใคว่ามันตรงนี้ตลาดนี่อ้แกงโอเคนี่ว้อยากกินอมห้อยอะไแห้ันนี้มุกชิไแนสามพั กินอะไรได้มืนกันกินองคอยก็จะกินบ้านห้อนเนาะก็ไปตลาดล่าเมือไปซื้อสอกิโลมาสอกิโลปาลา,ายมารสมาไว้างขึ้นมันมิ้นเลยแล้วไปหายากา็ยาได้แล้วอมหอยจ <laughs> อยากกินอมหอยจวก็จะกินอะไรบ้านี่แกงกหม่ khá khá cả nhỉ nó quá nó khủng nó nó khủng nó quá mà khung mà như xin lỗi bắn ninh miễn tụng nha hai bên lô hai à? bên, bên lô, lô hai bên มาหดหนามกันไหวเสรปีใหม่ปหม่เดีียวอยากกินอ้อมห้อยกระดาษอะเนี่ยเหลียวะเออก็นไปตชัวที่จะเป็นคนไทยปะแตเป็นลาวจะมาต่ต่างประเทศบ่แม่แหละเม่ยไงข้าวเม่งจะว่าครเป็นคนไทยคือคนไทยวะมันสัเนียงมันอยากไปแต่ว่ามันออกไปล เอาไปเพิ่มซ้นนักขิดซ้อนน,าานักขิดซ้อนน,าานักขิดเป็นยังไงเราจะกินหอยเอ้าบ่ได้กินโดนโอ้หลายปีเลยหลายปีแล้ยจะมาหางมาไหมมาอยู่ของบ่ได้กินมาเรื่อยอยู่ของบ่ได้กินจักเทื่อแล้วไปดูตังค์เพ็ดจะมีเมียละวจะมีเมียละวะมีเมียละว嘛 โอ้คนคนเกยทำนี่กับชิมีที่หัวน้าจะไ่จะได้อีวะจะไ่จอได้ยีวะเอากินเอาไากบเอาไปกินเอาไปกกินน้อหอยก็จะกินอะไรนี่ยแต่มม่าเนี่ก็ไม่ได้กินแต่มม่าเนี่ยก็ไ่ได้กินแล้วนี่ ອ້ອມໂອ້ກໍບໍ່ໃຫຍ່ຕະຫຼາດນ້ອຍໆພີ່ สุดปลาศพปลาเรียกว่าประเดชไยปลาหนึ่งแตงกินแตงกินยัมมือแตงมือ bay oh, mong ngảm, nha mong nha mong nha muông nha <coughs> mong bay Muông mong mong muông mong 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 Bỏ. mong bỏ

เัี้ยวไปเส้อีกปลานีน่ปลาได้เลยอาหารเส่อาหารหมักอาหารอยากกินมาหลายเดือนเลยออมหอยฮะออมหอยมาจะเชื่อมพวงนขนกราสับยุ่ย่างมูมี่ หมูมิหอยเขปีกไก่ปีกไก่เปี่ย,ย,ยมูตลาดซีวิไลซีวิไลมาร์เก็ตไก่ปีกประมาณนะั้นนะพี่น้องทิกับเลี่ยห่ออะไร ในอาหารแสบเลยอาหารเน่าหยากมาไล,ลายทิดไลายเป็นเดือนหลายเดือนเลยหอมห้อยอยู่รับชื่อของงงมงงนมะน้ำหน่วยนที่ตลาดซีวิไลมันก็แก้าลายเด้อที่มาโดนเก,กนลื่อนเกลิดหนาเนาะไม่สบาย